ค่ะพี่น้อง ยามแลงค่ะมื้อนี้ ช่วงแลงๆ Yaisom ปลูกต้นกล้าแตงโม ที่เพาะไว้เองค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง อันนี้ของหมักเนาะ ซื้อเขาแพงๆค่ะ ปลูกไว้ซื่อๆนี่แหละ เพราะว่าต้นกิ่งตอนที่ Yaisom ปลูกยังบ่ใหญ่ค่ะ รอบๆเนาะ รอบๆต้นเขานะมันชุ่มฉ่ำอยู่นะ เสียดายก็เลยเอาเม็ดแตงโมเพาะเป็นต้นกล้าออกมา ก็หลายหลุมอยู่พี่น้องพอได้กิน ถ้าสิใหญ่ ถ้าไก่หรือว่ามาบ่ อันรบกวนเขาเนาะ เบิ่งนึกว่าผู้ต้น อันนี้คือที่ต้นยาวๆนี่ค่ะ คือเพาะในร่มค่ะพี่น้อง ในร่ม ต้นม่วงแบบนี้ เขาบ่ได้รับแสงแดดเนาะ ก็เลยต้นยืดยาวแบบนี้แหละ จักสิเป็นให้อยู่บ่ค่ะ ปลูกยามแลง ปลูกแล้วก็รดน้ำ หลุมละเล็กหลุมละน้อย เพราะว่าดินเขาก็ชุ่มอยู่ค่ะ ของมักพี่น้องเอ้ย ก็เลยปลูกไว้ เพาะไว้ปลูกไว้ แตงไทยก็เกิดเองก็หลายหลาย อันนี้หญ้าคอมมิวนิสต์ แล้วก็หญ้าลูซี่ค่ะ แต่ก่อนปลูกหญ้าลูซี่ ไว้เลี้ยงงัวนะพี่น้อง เป็นหลายไร่อยู่ค่ะ แต่ก่อน เฮาหดยามแลงเนาะ จั่งสิได้ความชุ่มชื่นเบิดคืนนะพี่น้อง ปลูกยามแลง ความชุ่มชื่นก็ได้อยู่เบิดคืนแบบนี้ ต้นเขาก็สิได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ ได้รับความชุ่มชื้น อันนี้ต้นแตงโมเกิดเองค่ะพี่น้องจากขี้วัว เพราะป่านแตงไทยเนาะ เพราะว่าแตงโมหรือว่าแตงไทยก็เอามาให้งัวกินนะพี่น้อง เกิดเอง อันนี้ก็สิดูแลเพิ่นอยู่ดอก แต่ยังบ่เอาก้า เอาพุ่นขี้งัวขี้หมูแบบนี้มาใส่ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ ย่านเขาเหี่ยวเฉาเนาะ ก็เลยปล่อยๆไปซะก่อนค่ะ รดน้ำอย่างเดียวค่ะ อันนี้แหละ ใจคนมักปลูกมักเกษตรเนาะ อันนี้ต้นทับทิมเนื้อในสีแดงค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ากระปุ่มกระปั๊มน่ะแม่นดอกเขาอยู่บ่ ถ้าเป็นดอกก็คือสิบ่ติดหน่วยดอกเนาะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ ส่วนกระถางสองกระถางนะก็บัวดินค่ะ ชบาเมเปิ้ลอันนั้นก็ได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง